อยาก เลี้ยงแต่ทหารไม่เลี้ยงตชด.ไม่ได้วะ แล้วก็ทหารพรานด้วย ตอนนี้อยู่ภาคใต้ก็มีทหาร นกเมื่อไหร่หลวงตาภาคใต้ก็มีทหารเหมือนกันเนาะ เลี้ยงหมูกะทะ เนาะ วันนี้ หลวงตาก็เตรียม ปัจจัยไว้มอบให้ ไปจัดการเอง มีแถวๆนั้นมีร้านหมูกะทะเนาะ200 ชุดเนาะ เหมือนเดิม200 ชุด 50,000 บาท เนาะ 50,000 บาท เนาะ เอาก็อยากให้แม่ชีเจิ้นเป็นคนออกตังค์ กูเป็นคนเลี้ยง งั้นก็พี่หนึ่งดีกว่าพี่หนึ่ง 50,000 บาท ให้แม่ชีเจิ้นเป็นคนมอบ คุณนึกว่ามันพกตังมา ลุงตาไม่มีตังนะ เป็นพระที่ยากจนที่สุดในโลก ตอนนี้มีเริ่มมีหนี้เป็นพระที่มีเครดิตที่สุดในโลก เนาะ <coughs> คือเรา ว่าจะต่อศาลาอีกสัก20ได้20 กว่าเมตรอยู่เนาะมันไม่พอกันนั่งแล้ว ศาลาเราสั้นไปเนาะ มาแม่ชีเจิ้นมอบก็ได้ ไปเอากับแม่ชีเจิ้น ก็อย่าพูดเลยไม่ไปเอากับแม่ชีเจิ้นไม่ดี ไปรับกับแม่ชีเจิ้น <laughs> ไปรับกับแม่ชีเจิ้น มา มึงอย่าเข้าไปใกล้แม่ชีมากเกินไป โอเคซิกาเลตเนาะเรียบร้อย ตัวใครตัวมันอยู่เนี่ย มา ฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วเนาะปลายฝนต้นหนาว ต่อไปก็พรรษานี้ก็มีอยู่ไตรมาสก็เรียกว่าไตรมาสแปลว่า3 เดือนแล้วเนาะครบ3 เดือน พระเจ้าพระสงฆ์ที่อยู่ในอาวาสนี้เนาะ รวมทั้งญาติโยมแล้วก็คณะแม่ชีเนาะก็จะได้ร่วมใกล้แล้วล่ะเนาะเหลืออยู่ไม่ถึงเดือนเนาะ ก็จะเป็นการ พ้นพรรษาออกพรรษา ปีนี้นะ แม่ชีก็ประมาณ400กว่าเนาะไม่รู้กว่าไปเท่าไหร่เนาะ ส่วนพระเจ้าพระสงฆ์ก็ประมาณจำพรรษาปีนี้อยู่ในพรรษาอยู่ในอาวาสนี้ก็ประมาณ325เณร11เนาะ และฆราวาสอีก200กว่ารวมๆก็1,000กว่าชีวิตเนาะ ซึ่งวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ของพวกเราเนาะ ก็ได้ ดำเนินมาเดินทางมาได้ถึงปีนี้ครบปีที่6เนาะ เข้าปีที่6นะเดือนธันวานี้เนาะนะ ครบ6ปี นะ หลวงตาเคยเล่า เนาะเคยเล่า นะ ว่ากว่าจะเดินทางมาถึงตรงจุดนี้เมื่อก่อนหลวงตาชอบไปอยู่คนเดียว ไปไหนก็ไปคนเดียว ชอบไปอยู่ถ้ำอยู่ภูอยู่เขา เลาะชายฝั่งแม่น้ำโขง แถวภูพาน แล้วก็มีภูพานน้อยแถวแถวดงหลวงแถวแถว อะไรนะ นาแก่ เนาะ แล้วก็จะ เดินทางมาแถวตามชายโขงมา มุกดาหารมาชานุมานนะนี่ ส่วนมากจะเป็นทางผ่านของพระเรียกว่าพระกรรมฐานเนาะ หลวงตาก็ ชอบไปอยู่คนเดียวเนาะชอบไปอยู่คนเดียว การอยู่คนเดียวเนี่ยเขาเรียกว่า มันจะกายวิเวกจิตวิเวก การบำเพ็ญสมณธรรมที่จะให้เกิดผลบางที เราก็ เคยพูดว่าอยู่ที่ไหนก็ปฏิบัติได้ใช่ แต่จะเกิดผลไหมถ้ามึงไปปฏิบัติอยู่กลางตลาดล่ะ จริงไหม มันไม่ได้เกิดผลหรอกบางคนบอกว่าเอาบ้านเป็นวัดเนาะโอ้งั้นก็คงไม่มีวัดหรอกมึงมาอยู่วัดเลยไม่ดีกว่าเหรอ ไปอยู่บ้านตัวเองเนี่ยมึงลองคิดดูโอ้ย นั่งอยู่สัก10 นาทีพอก่อนพรุ่งนี้ก่อน อยู่เรื่อยแหละ <coughs> ซึ่งหลวงตาก็มีแนวคิดอย่างนี้เช่นเดียวกันเมื่อก่อน เนาะ หลวงตาเนี่ยถึงท่านขั้นทำออฟฟิศเลยนะไม่ให้มีเสียงอยู่บ้านเนี่ย คิดว่าจะปฏิบัติอยู่ในบ้าน นะ เพราะว่า เวลาเราไปอยู่วัดเราก็เริ่มไม่พอใจพระ ตัวหลวงตาเองนี่แหละ คิดว่าไม่เอาแล้วไปอยู่บ้านดีกว่าอย่างเงี้ย นะ ส่วนมากก็จะ ไป ทำออฟฟิศอยู่บ้านเลย เก็บเสียงเลย แต่พอไปอยู่จริงๆอ่ะมันไม่ได้ผลหรอกเดี๋ยวคนนั้นมาเรียกเดี๋ยวคนนี้มาชวนเดี๋ยวคนนี้มาเคาะอยู่เรื่อยเดี๋ยวลูกเดี๋ยวหลานเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวภรรยา โอ้ย ที่นี่ทุกข์หนอที่นี่วุ่นวายหนออีกแล้วล่ะ จริงไหม ก็เลยมาสำนึกรำลึกถึงระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าว่านั้นถ้ำนั้นเงื้อมผานั้นป่ารกชัฏนั้นเรือนร้าง เรือนร้างอ้าว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนว่าเอาบ้านเป็นวัดนี่หว่า เนาะ เราก็เลยตัดสินใจ ออกจากบ้านอีกเป็นโยมนะ ไปอยู่ตามเขาอีกใส่เป็นพระขาว ไปอยู่ป่าช้าที่2 เดือน 3 เดือนคนเดียวนะ เรากลัวผีไงก็เลยเอาผีเป็นอาจารย์ กลางคืนมาอยู่บนเขาคนเดียวกับป่าช้าอยู่ตีนเขาอะเนาะ โอ้โหแล้วก็ ตรงนั้นน่ะเขาจะเอาศพ คนตายเขาไม่เผาเขาจะเอาศพแล้วก่ออิฐแล้วเอาไปลงวางแล้วก็ปิดฝา แล้วก็เป็นแถวอยู่ตรงรอบกุฏิเลยกระต๊อบที่อยู่อะเนาะ เวลาเดินผ่านมาดึกๆดื่นๆก็จะเดินผ่านศพพวกนั้นอ่ะ ถามว่ากลัวไหมกลัวที่สุด นะ กลัวที่สุด ความกลัวกับทำให้เรา เห็นชัดเจนโฟกัสเข้าไปที่จิตเราใจเรา ว่ามันกลัวอะไรมันกลัวอะไรกันแน่ ความกลัวมันอยู่จิตเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ผีเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ศพเนี่ยเนาะ อ่ะกลางวันทำไมไม่กลัวล่ะ จริงไหม ทั้งที่อยู่ที่เดิมแล้วบุคคลคนเดิมสถานที่เดิมจริงไหม แล้วเวลาเราหลับล่ะไม่เห็นผีมาหลอกเลย จริงไหมแต่เวลาตื่นขึ้นทำไมกลัวล่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรกากสัญญา กากสัญญาว่านี่คือป่าช้านั่นคือศพ มันจะเป็นผีเนาะอย่างเงี้ย ปกติตั้งแต่เล็กเนาะเราเห็นหนังผีไหม หน้าเละอะไรอะเอาผ้าขาวมัดไว้อะไรประมาณนี้เดินจุกจักจุกจักอย่างเงี้ยเราก็กลัวมันเดินออกมาจากตรงนั้น อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ล้วนเป็นมโนจินตนาการมโนขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมา เห็นไหมเราก็เลยเห็นชัดเจนว่าโอ้นะ ผีมันอยู่ตรงนี้นี่เอง เห็นไหมมันแตกต่างกับอยู่วัดไหมล่ะ มันแตกต่างกับอยู่บ้านไหมล่ะ เห็นไหม เราเลยว่ามันเกิดผลเขาเรียกว่าสัปปายะ ต้องหาสถานที่เหมาะกับเราสัปปายะเห็นไหม แต่ตอนนี้มันหาสถานที่แบบนั้นลำบากแล้ว ผ่านไปผ่านมาไม่เหมือนสมัยหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสานะ70-80 ปีก่อนเนาะป่าไม้ยังเยอะอยู่เนาะ ยังไม่มีการขายไม้พยุงขายไม้โน้นไม้นี้ยังไม่มีใครทำลายมากเท่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหนะหลวงตาเห็น โดยเฉพาะ ไม้พยุงมาเนี่ยโอ้โหนะ ตัดกันเนี่ยโอ้โหพระไปอยู่ไม่ได้โดนยิง ไม่ได้ยิงพระหรอกยิงแบบให้กลัวให้หนีไง ซึ่งหลวงตาโดนมากับตัวเองนะ กิเลสคนเอาไปเอามามันสถานที่มันน้อยลง ถ้าจะไปเข้าป่าอย่างเขาใหญ่อย่างอุทยานอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เข้า เขาไม่ให้พระเข้า ถ้าจะเข้าก็ซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้าอย่างเงี้ย เนาะ ที่จริงพระเนี่ยอยากเข้าไปอยู่หลวงตาเคยไปอยู่นะ เมื่อ20 กว่าปีก่อนไปเหวสุวัต เขาใหญ่ เดินเข้าไปลึกๆอ่ะ ไป 2-3 รูป นะ โอชนีเยอะเข้าไปลึกๆอ่ะเนาะ แต่คนก็ไปตั้งเต็นท์หนุ่มสาวก็ยังไปตั้งโอ้โห นะ ไปผสมพันธุ์กันอยู่ในแถวๆนั้นแหละ โอ้ยอีกแล้วกูไปปักกฎที่ไหนก็มีแต่พวกนี้ เนาะ เข้าไปลึกเนี่ยก็มีช้างมีเสือมีอะไรอยู่สมัยก่อน ซึ่งครูบาอาจารย์บอกเห็นไหมมีเสือมีช้างเมื่อก่อนเนาะท่านก็อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ย มีหมีมีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม ท่านก็อยากไปเห็นว่ามันกลัวหาอยู่ นะด้วยจิตใจที่มีคุณธรรมมีเมตตาธรรมคงอยู่ร่วมกันได้ คือต้องเผชิญกับทุกข์ตัวนี้ เข้าหาทุกข์ ไปขัดใจไปเห็นทุกข์อยู่ในใจเราเห็นไหม ใครเห็นทุกข์คนนั้นเห็นธรรม เห็นไหม ทำไมเราต้องมาขัดใจตัวเองขนาดนั้นล่ะ เพราะเข้าหาทุกข์เพื่อจะรู้แจ้งในทุกข์และเห็นเหตุของทุกข์นะเห็นไหมและวิธีดับลงของทุกข์ นี่อริยสัจสี่แค่นี้แหละ ไม่ได้เห็นอะไรเห็นจิตเห็นใจตัวเองนี่แหละ เห็นไหม นี่คือวิธี เมื่อเราเห็นเหตุแล้วเนาะเห็นเหตุของทุกข์มันดับลงแล้วนั่นแหละเลิกว่า นี่คือมรรคนี่คือศีลสมาธิปัญญามรรคตัวเดียวเป็นมรรคจิตแล้วทีนี้ นะไม่ใช่มรรคแปดเหมือนเดิมละ ศีลก็จะเป็นอธิจิตอธิศีลอธิปัญญาละ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเมื่อทำให้ขึ้นทำให้มากเจริญให้มากถึงพร้อมแล้วสมบูรณ์แล้ว มันก็เป็น ความทุกข์มันก็สูญสิ้นไปเรียกว่าพ้นทุกข์นั่นแหละเนาะ นั่นคือวิธีที่ครูบาอาจารย์หรือพระพุทธเจ้าชี้ทางให้เราเดินเห็นไหม และหลวงตาบอกว่าเอาชีวิตถวายก็คง ไม่พูดเกินไปเพราะว่าต้องเผชิญกับพวกนี้ ต้องมอบกายถวายชีวิตให้พระธรรมจริงๆเห็นไหม โดยเฉพาะแถวภูพานน้อยเนี่ยเขาเรียกว่าลงเตางอยมาเนี่ย ภูเขาจะใหญ่มากแถวนั้น ถ้ำทุกถ้ำแทบทุกถ้ำหลวงตาได้เข้าไปแทบทุกถ้ำแหละไปอยู่คนเดียวนะ เห็นไหม ไปทำไมต้องไป นะ ไปเพราะอยากเรียนรู้อยากเข้าหาทุกข์อยากเห็นทุกข์อยากรู้แจ้งในทุกข์อยากพ้นทุกข์เห็นไหม ไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะมาพูด ธรรมะ หลวงตาไม่พูดหรอกไม่มีใครอยากมาพูดมาสอนหรอก ฮะ จริงไหมล่ะอะไรจะไปยากกว่าการสอนคนเนาะ จริงไหม เพราะฉะนั้นธรรมะจริงๆเนี่ยมันไม่มีรูปร่างไม่มีชื่อ นะ มันเป็นนามมาเรียกนาม นะ มันเป็นอาการเป็นสภาวะของจิตเห็นไหม จิตใจเราเนี่ย ร่างกายจะ บึกบึนซิกแพคกล้ามใหญ่ขนาดไหนถ้าจิตใจมันเศร้าหมองจิตใจมันท้อแท้มึงว่ามันมีแรงเดินไหมล่ะโอ้เห็นไหม จิตใจนี่สำคัญไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวเห็นไหม มึงจะอยู่คฤหาสน์ร่ำรวยขนาดไหนถ้าจิตมึง มีทุกข์มากล่ะ รุ่มร้อนไหม มึงจะมี ผัวหล่อเมียสวยขนาดไหนลองดูสิ มันก็เลิกกันอยู่ดี จริงไหม เพราะจิตนี่สำคัญมากจิตใจนี่สำคัญมากความรู้สึกนี่สำคัญมากเห็นไหม ไม่ได้อยู่ที่ความหล่อความใสสวยหรอกอยู่ที่ความพอใจ สังเกตดูนะ อยู่ที่ผลประโยชน์ความรักของหนุ่มสาวของปุถุชนเนี่ยมันประกอบด้วยตัณหา มันก็เลยทุกข์จริงไหม ถ้าไม่ได้ดังข้ามดังใจหวังอะไม่ถูกใจเนี่ยก็ทุกข์แล้วทะเลาะกันแล้ว จริงไหม เหมือนหลวงตาเคยพูดว่า อารมณ์ตอนหิวกับตอนอิ่มนี่คนละอารมณ์นะ ทั้งที่เกิดอยู่ที่เดียวเห็นไหมเกิดอยู่ที่เราเนี่ย นั่นแหละความไม่เที่ยงของอารมณ์เห็นไหมบางทีก็โกรธบางทีก็หัวเราะ บางทีก็ร้องไห้เห็นไหม มันผ่านมาผ่านไปเกิดเกิดดับดับอยู่เห็นไหม มันไม่มีอะไรเป็นของเราหรอก ถ้ามันเที่ยงมันก็ต้องถ้ามึงโมโหมึงโกรธมึงก็โกรธอยู่ทั้งปีจนมึงตายสิ จริงไหม ท่านก็เลยเห็นความเป็นอนิจจังของพวกนี้ อนิจจังแปลว่าไม่เที่ยงไม่จริงผ่านมาผ่านไปเกิดเกิดดับดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของอารมณ์พวกนี้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นนี่แหละเรียกว่าธรรมะ ถ้ารสของพระธรรมเนี่ยคือรสยังไง รสชาติยังไงรสชาติแห่งความสงบไง จิตที่สงบไม่คิดปรุงแต่งแล้วนี้ เห็นไหม เรียกว่ารสพระธรรมรสแห่งความสงบ จิตเนี่ยสงบ ไม่คิดปรุงแต่งต่อแล้วนั่นแหละเรียกว่า รสพระธรรมรสแห่งความสงบ จิตใจเราไม่เคยสงบหรอกตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยมันคิดไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้มันไม่เคยได้พักเลย จริงๆจริงไหมล่ะ เดี๋ยวก็ไปเกลียดคนนั้นชังคนนี้เดี๋ยวก็ไปพอใจคนนั้นคนนี้อยู่ทั้งวันน่ะ จริงไหม นี่เขาเห็นอันนี้แหละเรียกว่าเห็นจิตรู้ทันจิตเรียกว่าเห็นธรรมะ สุขใดเสมอความสงบเป็นไม่มีเห็นไหมความสงบนี่แหละคือธรรมนะ สงบจากความคิดปรุงแต่งนี่แหละนะ จริงไหมล่ะ ทุกวันนี้จะไปเรียกร้องจากใครล่ะ อ่ะ หลวงตายังเคยพูดเลยเนาะ ทุกวันนี้มีแต่คนอยากให้คนอื่นดีไง แต่ตัวเองดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ ชี้แต่ออกข้างนอกคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีแต่ไม่เคยชี้เข้ามาที่ตัวเองเลย อะ จริงไหม เห็นไหม หลวงตาเลยบอกว่า คนอื่นไม่ดีเนี่ยเรายังเดินหนีได้นะ แต่ถ้าตัวเองไม่ดีแล้วจะไปลี้ไปหลบอยู่ตรงไหนอ่ะ เพราะงั้นอยากเห็นคนดีอยากคบคนดีเป็นมิตรก็สร้างตัวเองเนี่ยให้มันดีแล้วก็คบกับตัวเองนี่แหละ อ่ะ เข้าใจไหม ฮัลโหล เขาบอกก็ได้เชอ โตโยต้าฮอนด้า เอาจะเบื่อไปเห่อขึ้นสูงเลยดิ โอ้โห เอามอบกระเช้าให้หน่อย เอาทหารมอบกระเช้าหน่อยเด้อ เนี่ยมอบให้หน่อย ต้อนรับแม่ชีมาจากอเมริกา Thank you thank you อ่ะ บักกูดบักกูด บักกูดบักกูด อ้าว เขาเรียกบักกูด กูดเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ บักนี่เป็นภาษาลาว ก็เลยเรียกว่าบักกูดนะ <laughs> ภาษาอีสานต้องมีบัก บักซีดาอย่างเงี้ยบักเขียบอย่างเงี้ย อันนี้บักกูด
Oh, well, he knows that. He knows that.
เอาถอยหลังไปอีกแล้ว <laughs> ข้าบักก็ได้ชากูได้แค่นี้แหละ เอาละทีเนี้ยมีของเล่นละ ต่อไปก็จะมี ฝรั่งผู้ชายมาบวชด้วย เนี่ยเริ่มมา แต่ว่าตอนนี้ยังสร้างกุฏิไม่เสร็จมาจากทุกประเทศอะ เห็นไหม จะเป็นนานาชาติเนาะ เห็นไหมเขาสนใจธรรมะมาก ไม่รู้สนใจหลวงตาหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาเห็นมองกูแล้วเกินฝรั่งนะ น่าเลยไหม เห็นไหม เสน่ห์กูก็มีอยู่นะเห็นไหม ขนาดฝรั่งนะยังโอ้โห กูดกูด เพราะฉะนั้นเนาะนี่แหละเรียกว่าไม่เลือกชาติศาสนา ไม่เลือกใครเลยธรรมะเนี่ย เพราะเกิดอยู่ที่ไหนก็ทุกข์ ไม่ว่าภพไหนชาติไหน กวดเกิดมา ต้องมีแก่มีเจ็บมีตายคันจะนับถือไม่นับถือศาสนาศาสนาไม่ได้เดือดร้อนหรอกจำไว้มีแต่คุณนั่นแหละเดือดร้อน นะ จำไว้ พระพุทธเจ้าสอนไม่ได้ก็ให้นรกสอนมัน เห็นไหม นี่เห็นไหมวันนี้เป็นแม่ชีคนแรกมั้งมาจากอเมริกาเอ้ยไม่เป็นฝรั่ง ที่จริงมาจากอเมริกาเยอะ นี่อีแป๊วก็มาจากอเมริกา มาจากแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนีย ใช่ไหม หรือซานฟราน โอซานฟรานซิสโก กูเนี่ยอยู่ LA ร้อยเอ็ดแอนเจลิส <laughs> มาเห็นไหม เพราะฉะนั้น ก็เลยว่าเนี่ยมอบ บักไม้ ผลไม้ให้ นะต้อนรับแม่ชีจากแม่ชีชื่ออะไรไม่รู้ ฮะ แรนดี้โอ้นึกว่ารอนนี่ แรนดี้แรนนี่ แรนดี้ อ๋อ แรนดี้ เหมือนชื่ออีลูกอีอะไรที่มาน่ะลูกฝรั่งอังกฤษ ชื่อไฮยีน่า ซาบีน่าอ๋อ ซาบีน่า กูนึกว่า ไฮยีน่า นะลูกอีนก ซาลีน่าอ๋อ แหม เอาคนอีสานเว่าฝรั่งเนาะ เมื่อก่อนกูก็เคยเรียนนะภาษาอังกฤษ ดิดดิดอะแซ่ อะดอ อะบุ๊ก แค่นั้นแหละเนาะ โตมาเพื่อเรียนรู้ใหม่โตโยต้าฮอนด้าอ่านได้อยู่ นิสสันอะไรเนาะ นะ มา เพราะฉะนั้นเห็นไหม มาจากอเมริกานะเห็นไหมทั้งที่พูดกันไม่รู้เรื่อง แต่ภาษากายภาษาใจ มันอยู่ตรงนี้ นี่ ดังนั้นนมมึง <laughs> ตรงนี้ <laughs> แรนดี้ แรนดี้ แรนดี้นี่ชื่ออะไร <laughs> มา ตอนนี้หลวงตาจัดโซน ตรง เลยเฟส 5ไป จะเอาไว้ให้ นานาชาติฝรั่งที่มากำลัง จะเทถนนแล้วก็ถนนตัดเข้าไปแล้ว ประมาณ6 ไร่ 2 งานที่ซื้อใหม่ เนาะ จะทำที่ เป็นศาลาเล็กๆพอเขาได้สนทนากันเนาะเหมือนกับ โรงปณะอย่างเงี้ยแล้วก็ทำกุฏิ ไว้สำหรับกลุ่มนี้ก็ต้องแยกออกไปเนาะ เพราะว่า บางทีใครอยากไปคุยกับฝรั่งอย่างเงี้ยกูก็คงคุยไม่รู้เรื่องหรอก เนาะ แต่ว่ากูคุยกับไอ้เจฟรู้เรื่องนะ ไอ้เจ็บเนี่ย มันมาอยู่เนี่ยเดือนสองเดือน มันหนุ่มเนาะมันหนุ่มแน่นไอ้เจ็บ แล้วทีเนี้ยมันก็พลังเนาะ มันก็อยากมีเซ็กเขาเรียกมีเซ็ก อีเปี้ยวกับครูบาอาจารย์ก็พยายามให้มันภาวนาอย่างเดียวนั่งสมาธิ ไอ้นี่ก็จะอยากไปมีเซ็กอย่างเดียวนี่อีเปี้ยวก็เลยพาไป อะไรนะไปเล่นน้ำ เขื่อนสิรินธรเพื่อจะให้มันหาย กลับมามันก็ไม่หายมันบอกมันจะกลับ ไปเกาะเต่า ทีนี้มันมาหากูพวกนี้ก็เข้าใจว่ามันเป็นไรกูก็เลยกูพูดไม่ได้ กูก็เลยว่า มันบอกนี่หลวงตาเนี่ยรู้ใจมัน อ๋อกูก็เลยอ้าว กูคิดถึงกูตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มมันนี่แหละ กูก็สื่อสารไม่เป็นไง มันว่า มันก็เลย ไม่กลับวัดเลย โอ้ยไม่กลับไปเกาะเต่าเลย ไปถึงช่องเม็กนี่ก็พอตรงนี้มีเห็นไหม เห็นไหมโล่งเลยทีนี้นั่งสมาธิแบบเลยแบบเห็นไหม บางทีใช้ภาษามือเอาฮะกูไม่รู้จะเขาจะทำยังไงกูไม่รู้แหละเนาะ ไอ้เจ็บไอ้เจ็บเนาะ นะ วันนี้ก็ ตชด.เนาะเป็นตัวแทนของผู้กำกับ พลตำรวจเอกกวีพงษ์ชลการเนาะผู้กำกับตชด.22เนาะนักรบชายแดนเราเนาะเดี๋ยวจะน้อยใจว่าหลวงตา เลี้ยงแต่ หมูกระทะตั้งแต่ทหารว่างั้นตชด.ทหารพรานน้อยใจอย่างเงี้ย ไปเห็นในทีวีแล้วน้ำลายยืดหมดเลยตชด.วันนี้กูก็เลยว่า เอานะ เพื่อให้ขวัญกำลังใจตชด.ก็บาดเจ็บเยอะนะ เห็นไหมช่วงปะทะกัน อยู่ในแนวหน้าชายแดนเนาะ ใช่ไหมผู้การเบี้ยว ไอ้เบี้ยวเนี่ยไม่น่าเป็นตชด.น่าเป็นหมอลำ <laughs> เอาวันนี้ก็ไม่ใช่เจ้าในหม้อปัจจัยหมูกระทะ200ชุด 50,000 บาทเนาะ สาธุเนาะ